ขอบคุณหลายๆค่ะมื้อนี้กับแม่จันลาค่ะ ได้มาพลังลูกคอออกมาให้ท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านเนาะ นอกประเทศหรืออยู่ในประเทศก็ได้ค่ะเพราะว่าแม่จันลาคิดฮอดคิดฮอดค่ะคิดฮอด FC ค่ะ
พี่ <laughs> มื้อนี้พี่แพตตี้บอกว่าบ่อยากให้แม่จันลาเมื่อเลยว่าซั่นอยากให้อยู่นี่ละว่าซั่นเราจะส่งของมาให้แม่จันลานำได้
ค่ะ
อาทิตย์หน้านี่ละ
ค่ะ
FC ก็ฝากความคิดถึงแม่จันลาหลายหลายป้าอ้อยอ่านทุกคอมเมนต์เด้อค่ะแต่ว่าอาจจะบ่ได้ตอบทุกคอมเมนต์เพราะป้าอ้อยเฮ็ดงานไปนำตอบคอมเมนต์ไปนำเนาะจ้ะ
ค่ะ
<laughs> ทำงานด้วยตอบคอมเมนต์ไปด้วยเนาะจ้ะ ป้าอ้อยก็เลยบางอันป้าอ้อยฟ้าป้าอ้อยก็กดหัวใจให้ซื่อๆเนาะจ้ะอย่าว่ากันเด้อจ้ะเด้อแต่ก็รัก FC ทุกคนละจ้ะ <laughs> เอาแม่จันลา
ค่ะค่ะ ค่ะ ที่บ่มีอีหยังอื่นไกลแม่จันลาก็เว้ากับบ่เป็นเท่าใดเนาะค่ะเนาะแม่จันลาก็แบบ ฝากความคิดถึง FC ทุกท่านเนาะค่ะเนาะ ขอให้ FC ทุกท่าน จงเมตตาแม่จันลากับน้องอ้อยแล้วก็เซฟอ้วน ก็บ่เป็นหยังค่ะเพราะว่าแม่จันลาอยู่ใน FC ไปเรื่อยๆค่ะ ขอให้ว่า แม่จันลาจะบ่ปะบ่ทิ่มจน FC ที่หนีจากเนาะค่ะนะแม่จันลาจังสิได้ไปเนาะค่ะเนาะ ค่ะ
สิไปใช่เนาะ <laughs> ไปไส
จะได้ไป หนีจากหน้ากล้อง <laughs>
<laughs>
ถ้า FC ยังสงสารและเมตตาก็อย่าลืมเนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดรูปหัวใจ ให้ ครอบครัวของแม่จันลาเนาะค่ะเนาะแล้วก็ น้องอ้อยแล้วก็ เซฟอ้วนเนาะค่ะเนาะ ขอให้เป็นกำลังแรงใจทุกทุกท่านขอขอบพระคุณหลา
หัวใจดวงน้อยๆของยาย <laughs> เอามาอยู่นี้เป็นจังใดมีความสุขบ่
ยๆค่ะ แค่นี้แหละค่ะหัวใจ มีค่ะมาอยู่นี้ก็มีความสุขหลายหลายค่ะเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดอีหยังเพราะว่าลุกขึ้นมาก็กินค่ะลุกขึ้นมาคันถึงเวลามากะ เทิงลูก เซฟอ้วนน้องอ้อย หิ้วของมาให้กินก็บ่อึดแต่แนวที่กินบังคับให้แม่กินก็จนบ่มีทางสิลงแล้วค่ะ ค่ะก็ภูมิใจที่สุดที่ลูก อยู่ในความอบอุ่น และก็อยู่ในครอบครัวค่ะอยากอยู่จังซี่นานๆตลอดไปเลยค่ะแต่เฮ็ดจังใดได้แล้วค่ะเพราะว่า นี่จะได้ <laughs> พากลับไปบ้านแล้วค่ะ เพิ่นอยากได้งัว สิพาเพิ่นไปหาเลี้ยงงัวเลี้ยงควายที่บ้านนี่แหละค่ะ
คึดฮอดน้องหมา
เทิงคึดฮอดน้องหมา เทิงคึดฮอดผัก และก็คึดฮอดผลไม้ ต้นไม้ค่ะ ที่ปลูกไว้อยู่ในคลองไส้ไก่เนาะค่ะเนาะ คุณแม่อยู่นอร์เวย์ ถ้าฮู้จักว่าแม่จันลายังบ่ถิ่มค่ะ เมือนี้ก็สิให้ลูกเขยบริหารต่อเนาะค่ะเนาะ กับน้องอ้อยเนาะค่ะเนาะ บริหารต่อเนาะค่ะเนาะ เพราะว่าต้นไม้ก็กำลังออกหมากออกผลแล้วค่ะ ค่ะ ขอขอบพระคุณหลายๆ เนาะค่ะเนาะ ปีใหม่น้องอ้อย เชฟอ้วน และแฟนเพิ่นนั่นแหละค่ะ เพราะว่าจะได้กลับไปอยู่บ้านแล้วค่ะ ไปทำสวนทำไร่ทำนานำแม่แล้วค่ะ แบบว่ากะจริงค่ะ อยู่กรุงเทพฯก็ทำมาหากินกะนี่แหละค่ะ กะคึดฮอดลูก ลำบากเที่ยวไปเที่ยวมาค่ะ คึดฮอดบาดใดลูกกะลงมา กะลงมาหาลูกค่ะ ค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะเนาะ ถ้าคึดฮอดหัวใจน้อยๆ จังซี่ของแม่จันลา ครอบครัวของแม่จันลา กดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดรูปหัวใจด้วยเด้อค่ะเด้อ ค่ะ ต่อไปค่ะ เพราะว่า FC อยากฟังลำ อยากฟังเพลงของแม่จันลาเนาะค่ะ ก็เสียงก็บ่ค่อยดีแล้วค่ะ เพราะว่าแม่จันลาเจ็บคอยังบ่ค่อยหายเท่าใดค่ะ แต่ก็พอจะลำให้ฟังได้ค่ะ ขอติดตามชมเนาะค่ะเนาะ แม่จันลาจะลำต่อเนาะค่ะเนาะ โบรักสีดำค่ะ แล้วก็ของฮันนี่ศรีอีสานค่ะ ขอแล้วบ่แต่งก่อนเนาะค่ะเนาะ จั่งโบรักสีดำก็ได้เนาะค่ะ เพราะว่าลำไปแล้วของฮันนี่ศรีอีสานค่ะ ขอแล้วบ่แต่งค่ะ โปรดติดตามรับชมรับฟังของแม่จันลาได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดรูปหัวใจด้วยนะคะ
ทำอย่างนี้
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 ทำอย่างนี้เหรอ
ลงมาอย่างนี้นะ นี่นะ นี่นะ <laughs> ใช้มือ นี่
ทำบ่เป็นเนาะค่ะเนาะ เพราะว่ามือมันงอบ่ได้ค่ะ มันต้อง
กลัวจะเข้ามา
กดอย่างนี้ กดไปอย่างนี้ กดไปอย่างนี้ มีแต่กดอย่างซี่ค่ะ
เดี๋ยว
กดขึ้นเนาะค่ะเนาะ
แค่นั้นแหละ
หัวใจตั้งลงแล้วคืน
เจียวไข่ เจียวไข่
เสียแรงที่น้องเฝ้ารอ พอสิ้นวันขอเงียบหายไปเลย อุตส่าห์ไปซื้อที่นอนเย็บผ้านวลอ่อน หมอนข้างวังเคย
นั่งหุบขาโซ่งเลยเด้อลูก
พี่เงียบหายไปเลย หายไปเลย หายหน้า หายตา อ้ายคงมีแฟนข้างเคียง ไว้แน่ปะเนียง แล้วจึงไม่มา น้องนั่งเอามือค้ำคาง หัวใจคอยด่างมาโศกเศร้าโศกา บุญต่ำน้อยวาสนา
อายเป็นละไดหลานชาย
วาสนา มันเจ็บอุราเพราะฮักเขาครั้งเดียว เลี้ยวเบิ่งหน้าเขาเสิร์ชแวว แฟนจะแฟนทำไมไม่มา
คนรอ
คอยคอยแล้วก็ยังบ่แต่ง คอยเศร้าแรงก็ยังบ่มา คนหลอกคนลวง สั่ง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 เด้ผู้ชายทุกราย ไม่เคยที่ก็
ป้าอ้อยก็ร้องบ่เป็นดอก
มาขอแล้ว
คน
เป็นหยังบ่แต่ง มาขอแล้ว เป็นหยังบ่แต่ง อยากสับใจให้มันเป็นสิ้นสิ้น คนต้มเก่งหลาย ต้มเถิดอ้าย คันเจ้าบ่สงสารต้มให้มันละพอพอ จังสมใจเจ้า คันบ่เอา คันมาตั๋วมาหลอก ลูกลมเว้าด่า มันบ่จริงจังว่า ตั๋วแล้วจึงเสย โมเถิดเย้ย มันนายเอาเหลือ คันว่าเสียแรงรอ ให้สู่ขอก็ยังหา
เสียงแหบเสียงแห้งเบิดแล้ว FC จ้า เอาไว้ส่ำนี้ละจ้า
เอาไว้แค่นี้เนาะค่ะเนาะ เพราะว่าแม่
เสียงบ่มีแล้ว
บ่สำบายค่ะ
เสียงเริ่มแห้งแล้วเนาะ
ค่ะ
จ้า สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้แล้วเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเรานานๆ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ครอบครัวของแม่จันลาเนาะค่ะ น้องอ้อยกับเชฟอ้วนเนาะค่ะเนาะ ขอขอบพระคุณหลายๆ ค่ะ
ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ฟังเสียงเอาเนาะ <laughs> ป้าอ้อยบ่กล้าเข้ากล้องดอกจ้า <laughs> ส่ำนี้ละเด้อ ไปแล้ว บ๊ายบาย ฮักพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคนนะจ๊ะ
ไป